เมื่อเจ้าเด็กน้อยมีเพื่อนเป็นวิญญาณ และไม่เคยออกจากป่าอันมืดมิด เรื่องราวจะเป็นยังไง วันนี้ Slot Movie ขอเสนอเรื่อง เพื่อนลับในป่ามหัศจรรย์ ก่อนจะไปรับชม วันนี้พี่สล็อตขอเสนอ YouTube Premium ดูอิ่มจุใจไม่มีโฆษณา จ่ายเพียงแค่ 55 บาทต่อเดือนสำหรับลูกค้าใหม่ รับฟรีไปเลย 15 วัน ดูคลิปได้ต่อเนื่องแม้ปิดหน้าจอ โหลดคลิปไว้ดูตอนไม่ต่อเน็ตได้อีกด้วย แถมใช้เมลตัวเองได้เลย สมัครโคตรง่าย มีแอดมินคอยดูแลตลอดเวลา สนใจแอดไลน์หรือสแกน คิวอาร์โค้ด ที่ขึ้นอยู่หน้าจอ ได้ตลอด 24 ชั่วโมง ถ้าพร้อมแล้ว ลุย เริ่มต้นเลยนะครับ ในคืนที่มีพายุฝนฟ้าคะนอง ชายร่างยักษ์หน้าตาน่ากลัว อุ้มลูกชายที่เพิ่งคลอดไปทิ้งไว้ในโพรงต้นไม้ ไม่รู้ว่าเพราะเหตุผลอะไร เสร็จแล้วก็รีบวิ่งหนีไป ทำให้ทารกน้อยที่เพิ่งเกิด ต้องมากินนมเจ้ากระรอกเพื่อประทังความหิวครับ พอทุกอย่างสงบลง พอได้กลับมารับลูกชายไปเลี้ยงตามเดิม วันเวลาผ่านไปนานหลายปี ชีวิตแต่ละวันของสองพ่อลูกคือ การเข้าไปล่าสัตว์เอามาทำกินเป็นอาหาร อย่างวันนี้ทั้งคู่ล่าหมูป่ามาได้หนึ่งตัว เจ้าเด็กน้อยหาทางจะเอากลับบ้านยังไงดี หนักก็หนัก แถมตัวโคตรใหญ่ ถ้างั้นเอามันไปแบบนี้แล้วกัน <laughs> เฮ้อพอมาถึงบ้านพ่อกำลังนั่งกินย่างเนื้อสัตว์อยู่เลย อิ่มแล้วก็โยนให้ลูกกินต่อ ชิ้นที่ตัวเองเพิ่งกินไปนั่นแหละ พ่อบอกกับลูกชาย กินไปเยอะๆ ร่างกายต้องแข็งแรง ถ้าไม่อยากโดนพวกนอกโลกจับตัวไป เข้าใจไหม ลูกชายพยักหน้าตอบ ทั้งสองหัวเราะกันอย่างมีความสุข โอ้โห แล้วพ่อกินอย่างโหด กินเข้าไปทั้งกระดูก กินเสร็จแล้วก็นอน ฟันฟงไม่ต้องแปรงกันเลย นี่มันคนป่าชัดๆเลยว่ะทุกคน ในวันต่อมาเจ้าเด็กน้อยออกมาเล่นกับเพื่อน ซึ่งเพื่อนของเขาคือคนที่ตายไปแล้ว แต่วิญญาณกลายมาเป็นสัตว์ ตัวเป็นคน หัวเป็นสัตว์ พูดไม่ได้ จะใช้ภาษามือคุยด้วยอย่างเดียว <laughs> ฮ่าฮ่า ไม่ธรรมดานะเนี่ย มองเห็นผีได้ด้วย เขาบอกกับพี่เสือว่าต้องการออกไปล่าสัตว์ที่จับยากๆ ไม่ใช่มาจับปูจับปลาแบบนี้มันง่ายเกินไป เจ้าเด็กน้อยเห็นเป้าหมาย โยนอาวุธคู่กายใส่นกที่กำลังลงมากินน้ำ แต่ไม่เข้าเป้านะสิ เขาไล่ตามจับมันจนไปถึงสุดแนวชายป่า ที่พ่อเคยบอกไว้ว่าคือนอกโลก ห้ามเข้าไปเด็ดขาด ถ้าเข้าไปแล้วจะไม่ได้กลับออกมา พี่เสือตามมาช่วย จัดการโยนผลไม้ขึ้นไปห้อยไว้บนสายไฟ พอนกกินปุ๊บมันก็โดนไฟฟ้าช็อตหล่นลงมาตาย เฮ้อง่ายนิดเดียวทันใดนั่นเองเจ้าเด็กน้อยมองเห็นตัวอะไรไม่รู้เดินไปเดินมาอยู่แนวชายป่านอกโลกเขาถามพี่เสือด้วยความสงสัยว่านั่นคือตัวอะไรอ่ะมันเป็นไปไม่ได้เจ้าเด็กน้อยไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองเพราะไม่เคยเห็นคนแบบเดียวกันมาก่อนเลยกลับมาที่บ้านถามว่าพ่อพ่อมั่นใจได้ไงว่านอกป่าไม่มีอะไรเลยเฮ้ยฉันรู้แล้วกันนะถ้าหากว่าแกก้าวขาออกจากป่าแม้แต่ก้าวเดียวแกจะต้องหายตัวไป ลูกชายถามต่อพ่อแล้วมันจะเป็นไปได้ไหมถ้ามีบางอย่างเดินได้แล้วไม่หายตัวไปคราวนี้พ่อถึงกับพูดไม่ออกคิดว่าลูกชายต้องไปเห็นอะไรมาแน่ๆจึงสั่งให้ลูกชายเข็นถังไม้ขึ้นมาด้านบนสุดของภูเขาบอกว่าที่นี่น่ามันไม่มีอะไรนอกจากสิ่งที่เราเห็นแม่ของแกรักป่าผืนนี้มากแกจะถามให้มันได้อะไรขึ้นมาแกอยากทำร้ายจิตใจแม่แกใช่ไหมเจ้าเด็กน้อยกลัวพ่อมากๆครับรีบวิ่งเข้าไปหลบในถังไม้ยิ่งพูดพ่อก็ยิ่งโมโหจำไว้นอกป่ามันไม่มีอะไรทั้งนั้นเสร็จแล้วพ่อก็ถีบลูกชายตกลงมาจากภูเขาโอ้โหนี่มึงพ่อลูกกันจริงไหมวะเนี่ยเจ้าเด็กน้อยถึงกับหัวโนหยิบเอาหอยทากมาทาแผลซะหน่อยเผื่อจะดีขึ้นอยู่ๆได้มีกวางเดินเข้ามาหาเขาเรียกเธอว่าแม่แม่ ไม่มีอะไรหรอกฮะผมเซาซีพ่อมากไปหน่อยเองเพราะผมไปเห็นตัวประหลาดรูปร่างของมันเหมือนพ่อกับผมเลยพวกมันเดินอยู่ในป่าข้างนอกเจ้าเด็กน้อยถามว่าทำไมพวกนั้นถึงอยู่ในป่าข้างนอกได้ล่ะแล้วไม่หายตัวไปด้วยแม่ส่ายหัวเพราะว่าพูดไม่ได้ครับปล่อยให้ลูกชายได้แต่เก็บความสงสัยไว้ในใจ วันต่อมาได้เกิดพายุฝนฟ้าคะนองพอวิ่งหน้าตาตื่นสั่งให้ลูกชายรีบไปหาเชือกมาเดี๋ยวนี้พอรีบปีนขึ้นไปบนบ้านต้นไม้ตะโกนใส่เมฆพายุฝนเรียกพวกมันว่าไอ้ปีศาจแกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกไอ้พวกนอกโลกอย่ามายุ่งกับฉันโอ้โห โคตรบ้าเลยว่ะทุกคนจะเปิดศึกกับพายุซะแล้วเฮ้อทันใดนั่นเองต้นไม้ขนาดใหญ่ได้หล่นลงมาทับบ้านต้นไม้ทำให้มันพังลงมาทับผู้เป็นพ่อถึงกับสลบไปเลยเจ้าเด็กน้อยรีบวิ่งเข้ามาดูถามว่าพ่อเจ็บไหมพ่อตื่นสิมีแต่เสียงเงียบกริบไม่มีเสียงตอบกลับมาเขาเอาไม้มาทำเป็นเปแล้วก็ลากพ่อกลับมาที่บ้านระหว่างทางได้พบกับพี่ๆพอดีเจ้าเด็กน้อยเลยเข้าไปบอกพวกพี่ๆว่าพ่อตกลงจากบ้านต้นไม้ขยับตัวไม่ได้มีใครรักษาพ่อได้บ้างไหมฮะพี่ม้าเลยอาสาช่วยลากพ่อมาส่งที่แนวชายป่าเจ้าเด็กน้อยตะโกนถามนี่จะพาพ่อไปไหนย่าพาพ่อออกไปนอกโลกไม่ได้นะอย่าไปทางนั้นแล้วจะรักษาขาพ่อได้ไงเล่า พี่ม้าบอกให้เดินเข้าไปทางนั้นอ้าวถ้าเดินไปแล้วผมจะไม่หายตัวแน่นะเจ้าเด็กน้อยตัดสินใจวิ่งออกไปนอกโลกมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนที่พ่อบอกเลยด้วยซ้ำทุกอย่างปกติแสดงว่าผมต้องเข้าไปทางนั้นเพื่อให้คนที่เหมือนพ่อกับผมรักษาใช่ไหมฮะพี่ม้ายิ้มออกมาสื่อความหมายว่าใช่แล้วเจ้าเด็กน้อยลากพ่อไปตามทางเดินตามเสาไฟฟ้าจนเข้าไปถึงในเมืองมันทำให้เรารู้ว่าพ่อคนนี้มีความเกลียดชังต่ออารยธรรมและความเจริญของมนุษย์จึงเป็นเหตุผลที่เขาเลี้ยงลูกชายและอาศัยอยู่ในป่ามาโดยตลอดโดยที่ทั้งคู่ไม่เคยพบเจอมนุษย์คนอื่นอีกเลยครับและนี่คงเป็นครั้งแรกที่เจ้าเด็กน้อยของเราเข้ามาถึงในเมืองตื่นเต้นสิครับไม่เคยเห็นคนแบบเดียวกับเราเยอะขนาดนี้มาก่อนชาวบ้านได้กลิ่นกุยกุยมาจากเจ้าเด็กน้อยแทบจะอ้วกออกมาบ้าเฮ้ยทำไมแกเหม็นขนาดนี้เนี่ยแกออกไปเดี๋ยวนี้เลยไป ก็เลยต้องพาพ่อไปที่อื่นต่อระหว่างทางเขาได้มองเห็นว่ามีคนบาดเจ็บเหมือนพ่อเราเลยที่นี่สงสัยจะต้องรักษาพ่อเราได้แน่ๆจริงๆแล้วที่นี่คือโรงพยาบาลสนามไว้รักษาทหารที่บาดเจ็บซึ่งเจ้าเด็กน้อยไม่รู้หรอกครับว่ามันคืออะไร เขาเดินเข้ามาถามว่ารักษาขาพ่อผมได้ไหมฮะเจ้าหน้าที่ถึงกับอึ้งคนอะไรทำไมมันตัวใหญ่ได้ขนาดนี้เนี่ยถ้างั้นเอาเข้าไปไว้ในห้องรักษาก่อนแล้วกันไม่นานคุณหมอเดินมาหาที่เตียงเขารู้ว่าสองพ่อลูกคู่นี้ไม่เหมือนคนทั่วไป สวัสดีจ้าหนูชื่ออะไรไหนบอกหมอมาสิว่าพ่อหนูไปโดนอะไรมาเจ้าเด็กน้อยถามว่ารักษาขาเป็นไหมฮะเป็นสิฉันเป็นหมอแต่หมอขอดูก่อนนะเจ้าเด็กน้อยบอกว่าพ่อตกจากหลังคาหมอถามว่าแล้วแม่หนูล่ะอยู่ที่อีกโลกหนึ่งฮะหมอได้ยินแบบนั้นถึงกับถามต่อไม่ถูกกันเลยทีเดียวเขาสั่งให้ผู้ช่วยเตรียมอุปกรณ์ผ่าตัดให้พร้อมเดี๋ยวจะผ่าตัดดามกระดูกให้เข้าที่ส่วนเจ้าหนูให้อยู่ที่นี่แหละให้เขานอนเตียงเดียวกับพ่อก็ได้ถึงตอนเช้าหมอแนะนำให้เจ้าเด็กน้อยรู้จักกับลูกสาวเขาบอกว่าเธอชื่อมานงหนูจะต้องไปอยู่กับมานงในระหว่างที่หมอรักษาขาพ่อของหนูหนูไปเล่นกับมานงจะดีกว่านะเจ้าเด็กน้อยเลยเดินตามเด็กสาวต้อยๆแถมเลียขี้มูกโชว์ด้วยแซ่บขนาด <laughs> มานงพาเขามาที่บ้านจัดการอาบน้ำให้สะอาดดูเหมือนเจ้าเด็กน้อยจะชอบซะด้วยเธอหาเสื้อผ้าตัวใหม่มาให้ใส่จะได้ไม่ดูเหมือนคนป่าและนี่คงเป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็นหน้าตัวเองในกระจก <laughs> ฮ่าฮ่าหล่อไหมล่ะ เจ้าเด็กน้อยสั่งขี้มูกกืดแล้วก็เลียกินเธอเลยเอาผ้าเช็ดหน้าให้สอนว่าต่อไปนายต้องทำแบบนี้นะจะได้ไม่สกปรกเธอถามว่านายชื่ออะไรฉันชื่อมานงเจ้าเด็กน้อยทำหน้างงพ่อเธอเรียกเธอว่าอะไร พ่อเรียกฉันว่าลูกชายบ้า นั่นไม่ใช่ชื่อซะหน่อยส่วนตอนนี้ชาวบ้านทุกคนรู้ว่าไอ้คนป่ายักษ์มันอยู่ที่นี่ตะโกนด่าบอกว่ามันเป็นคนวางเพลิงมันคือโจรลักพาตัวหมอไปรักษามันทำไม คุณหมอบอกให้เลิกพูดด่ากูได้แล้วผมคิดว่าทุกคนรู้จักเขาดีแต่หมอไม่เห็นหรือไง ว่ามันกลับมาแก้แค้นเรากูมีสิทธิ์รักษาตัวแล้วเขาก็มีลูกเราด้วยยังไงชาวบ้านก็ไม่ยอมสั่งให้เอาตัวมันไปไว้ในป่าต้องคำสาปต่อไปไอ้คนป่าเถื่อนไอ้มนุษย์กินคนส่วนมานงปูที่นอนสบายๆผ้าห่มหอมๆให้เจ้าเด็กน้อยหลับสบายเลยนะ <laughs> คุณหมอบอกว่าการผ่าตัดผ่านไปได้ด้วยดีพ่อหนูต้องนอนอีก 2-3 วันถึงจะเดินได้เหมือนเดิมถ้าพ่อตื่นเมื่อไรหนูค่อยกลับไปหาพ่อนะเจ้าเด็กน้อยทำหน้าเข้าใจและไม่ได้สนใจอาหารดีๆบนโต๊ะชอบกินแมลงวันมากกว่าอร่อยกว่าเยอะเล่นเอาหมอกับลูกสาวถึงกับมองตาค้างแถมกินเหมือนหมาอีกต่างหาก <laughs> ฮ่า ถึงเวลาที่พ่อจะต้องออกไปทำงานเขาไม่ลืมที่จะหอมแก้มลูกสาวเหมือนที่ทำทุกวันแต่เจ้าเด็กน้อยสงสัยว่ามันคืออะไรแบบนี้ไม่เคยได้รับมาก่อนทำไมรู้สึกดีแบบบอกไม่ถูกในระหว่างที่เด็กสองคนกำลังนั่งอ่านนิทานคุณยายแก่ๆมาขอเรียกมานงบอกว่าขนมมาให้อันที่จริงแกอยากจะมาเห็นได้ลูกยักษ์เท่านั้นเองคุณยายเตือนบอกกับมานงระวังเธอจะมีจุดจบเหมือนผู้หญิงที่ยักษ์มันจับตัวไปขังไว้ในป่าไปบอกพ่อของเธอเลยให้กำจัดไอ้ยักษ์นั่นซะก่อนที่จะสายเกินไป คุณก็ไปบอกเองสิเรื่องของคุณมันตลกมากฮ่าฮ่าระวังจะตลกไม่ออกถ้าถูกมันจับกินเหมือนแม่ที่น่าสงสารของมันไงเจ้าเด็กน้อยเข้ามาปกป้องมานงอีคุณยายบอกว่าไอ้ยักษ์มันไม่สนใจหรอกว่าใครเป็นลูกมันมันเกลียดแกเหมือนเกลียดทุกคนนั่นแหละเจ้าเด็กน้อยได้ยินแบบนั้นคำพูดมันแทงใจทันทีหรือความจริงแล้วที่ยายแก่นั่นพูดจะเป็นจริงมานงเลยเข้ามาปลอบใจบอกว่าไม่เป็นไรนะอย่าไปเชื่อยายแก่นั่นมันเป็นบ้าเจ้าเด็กน้อยบอกว่าเป็นไปไม่ได้ที่พ่อจะเกลียดฉันใช่แล้วล่ะพอทุกคนรักลูกตัวเองเสมอพูดจบเธอก็จูบแก้มไปหนึ่งทีฮิฮิเขินเลยมานงกับเจ้าเด็กน้อยเริ่มเข้าขากันได้ดีคุยกันรู้เรื่องเล่นอะไรก็สนุกไปหมดเธอสอนให้เจ้าเด็กน้อยห้ามฆ่าสัตว์นะถ้าไม่หิวเพราะมันจะเป็นบาปเขายอมทำตามแต่โดยดี ในตอนกลางคืน มานงถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับแม่ของเธอกันแน่ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าแม่พูดไม่ได้ แม่อยู่อีกโลกหนึ่ง แล้วพ่อไม่เคยเล่าให้เธอฟังบ้างหรอ ไม่เลย ถ้าพูดถึงเรื่องแม่เมื่อไหร่พ่อจะเปลี่ยนเรื่องทันที ถ้าแม่ฉันตอบเป็นคำพูดได้ก็คงดี มานงยิ่งงงเข้าไปใหญ่ อ้าว ทำไมเธอถึงคุยกับแม่ไม่ได้ล่ะ เพราะแม่เธอตายไปแล้วหรอ หรือไปอยู่อีกโลกหนึ่ง แสดงว่าเธอคุยกับผีได้ใช่ไหม เจ้าเด็กน้อยพยักหน้า ก็ใช่นะสิ พวกเขาน่ะรู้ว่าพวกเธออยู่ที่นี่ เลยช่วยฉันลากรถเข็นพ่อมาที่นี่ไง ส่วนกูฟื้นจากการผ่าตัดโวยวายใหญ่เลย นี่ฉันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเนี่ย ไอ้พวกบ้า ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้ ผู้ช่วยเลยซัดเข้าไปหนึ่งดอก เงียบเลยงานนี้ จากนั้นคุณหมอต้องพากูมารักษาต่อที่บ้าน ถ้าขืนเอาไว้โรงพยาบาลเป็นเรื่องใหญ่แน่ๆ มาโนงเห็นเจ้าเด็กน้อยมานอนเฝ้าพ่อในห้อง เธอพูดสวัสดีทักทาย กูคิดว่าลูกชายรวมหัวกับเด็กสาว จับตัวฉันมาที่นี่ใช่ไหม ออกไปเดี๋ยวนี้เลยยายเด็กบ้า หรือแกอยากโดนฉีกกินเป็นชิ้นๆ มานงถึงกับกรี๊ดรีบวิ่งมาหาพ่อ คุณหมอเลยเอาข้าวขึ้นมาให้ กูบอกว่าให้ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้ นายดูสภาพนายสิ ถ้านายหายดี นายจะไปไหนก็ไปเลย แต่ตอนนี้นายต้องรักษาตัวซะก่อน ฉันไม่ได้ขอให้แกช่วยเลยนะ ไอ้หมอบ้า ถ้าลูกนายไม่พามาที่นี่ นายคงตายคาที่ไปแล้ว กูรีบเขมือบข้าวเข้าปากด้วยความหิว กินแม่งเข้าไปทั้งจานนี่แหละ โอ้โห อย่างโหดเลย ไม่ถึงนาทีก็สลบลงไปนอนที่เตียง เพราะคุณหมอผสมยานอนหลับไว้ในนั้นครับ จากนั้นเจ้าเด็กน้อยมาหามานง เธอบอกว่าไม่ต้องห่วง ฉันรู้แล้วว่าจะพาเธอไปแอบที่ไหนดี พอเธอหาไม่เจอแน่ แต่ฉันทิ้งพ่อไม่ได้หรอก อะไรนะ นายยังกล้าเรียกเขาว่าพ่ออีกงั้นหรอ ดูที่เขาบีบคอนายเกือบตายสิ ไหนเธอบอกเองไง ว่าพ่อทุกคนรักลูกตัวเองทั้งนั้น มานงยอมรับว่าเธอไม่รู้มาก่อน ว่าพ่อเจ้าเด็กน้อยมีนิสัยป่าเถื่อนถึงขนาดนี้ แต่ถึงยังไง เจ้าเด็กน้อยก็ไม่ยอมไปด้วย ขอกลับไปดูแลพ่อตามเดิม เขาจุ๊บแก้มพ่อเบาๆ เหมือนที่คุณหมอทำกับลูกสาว พ่อตื่นขึ้นมาทันที จับขาลูกชายห้อยหัวลงกับพื้น ถามว่าแกมาทำน้ำลายยืดใส่ฉันทำไม และเห็นว่าหน้าต่างเปิดอยู่ จึงคิดว่าลูกชายจะหนีไปจากที่นี่ ฉันจะบอกให้แกรู้ ว่าถึงยังไง แกก็ไม่มีทางหนีไปจากฉันได้หรอก หลังจากที่พ่อหลับ มานงแอบมาชวนเจ้าเด็กน้อยออกไปเล่นข้างนอกด้วยกัน เพราะเธอแอบใส่ยานอนหลับไปหมดขวด ไม่มีทางตื่นแน่นอน ทั้งสองมาเล่นข้างๆบ้าน เธอขอโทษ บอกว่าฉันไม่ควรพูดถึงพ่อนายแบบนั้นเลย ถ้าพ่อนายหายดี เราคงจะไม่ได้เจอกันอีกสินะ เจ้าเด็กน้อยบอกว่าฉันจะหาความรักของพ่อให้เจอ ถ้าเกิดในใจพ่อมีความรักเหมือนคนอื่นๆ เขาก็จะไม่เป็นแบบนี้ใช่ไหม ถ้างั้นฉันจะกลับไปตามหาความรักที่พ่อทำหายไป หรือซ่อนไว้ที่ไหนสักที่ แล้วแอบใส่ลงไปในน้ำซุปให้พ่อกิน มันจะได้อยู่ในใจของพ่อไง มานงบอกให้เจ้าเด็กน้อยมาสัญญากันว่าเราสองคนจะได้เจอกันอีก ผ่านไปไม่กี่วัน พ่อของเขาก็หายดี กูพาลูกชายเดินกลับเข้าไปในป่า ไม่มีคำขอบคุณให้คุณหมอ แค่บอกว่ายังไงฉันก็ไม่มีทางกลับมาที่นี่อีก เจ้าเด็กน้อยโบกมือลามานง ก่อนจะวิ่งตามพ่อเข้าไปในป่า พอถึงเวลากลางคืน ในขณะที่พ่อนอนหลับ เจ้าเด็กน้อยถามว่าความรักของพ่อมันอยู่ที่ไหน ฮะ บอกมาสิ พ่อซ่อนไว้ที่ไหน เขาเปิดหาทุกอย่างที่อยู่ในบ้าน คิดว่าพ่อต้องซ่อนความรักไว้ที่ไหนสักที่แน่ๆ แต่หายังไงก็หาไม่เจอ ในวันต่อมาเจ้าเด็กน้อยได้ยินเสียงอีการ้องด้วยความเจ็บปวด แทนที่เขาจะฆ่ามันให้ตายเหมือนที่เคยทำ แต่เขานึกถึงสิ่งที่มานงเคยสอนไว้ จึงช่วยทำแผลให้หายดี และเก็บมันเอามาเลี้ยงไว้ที่บ้าน แต่พ่อดันมาจับได้ในสิครับ เลยโมโหขึ้นมาทันที คิดว่ามันเป็นนกปีศาจก็เลยไล่ฆ่ามันซะเลย เจ้าเด็กน้อยไม่ยอมให้พ่อทำแบบนั้น บอกว่าถ้าเราไม่หิว เราจะไม่ฆ่าสัตว์เด็ดขาด แกเชื่อพวกนอกโลกอย่างนั้นหรอ ทั้งที่พวกมันจับตัวแม่แกไป ไอเนรคุณ เลี้ยงไม่เชื่อง เจ้าเด็กน้อยไม่สน รีบวิ่งพาอีกาเข้ามาหลบในที่ปลอดภัย แถมตอนนี้ปีกมันหายดีแล้วครับ เขาดีใจสุดๆ ที่ได้เห็นมันกลับไปบินเล่นกับเพื่อนๆ จากนั้นเจ้าเด็กน้อยกลับมาที่บ้าน เห็นพ่อกำลังโมโหใหญ่เลย ไอ้ลูกงูเห่าเลี้ยงไม่เชื่อง เขาได้แต่แอบอยู่ข้างนอก ไม่กล้าเข้าไปข้างใน อยู่ๆพ่อได้ถือคบไฟเดินเข้าไปในป่าที่ลึกเข้าไปอีก เขาจึงแอบสะกดรอยตามพ่อไปเรื่อยๆ จนพ่อเดินมาหยุดอยู่ที่สถานที่แห่งหนึ่ง ที่เต็มไปด้วยดอกไม้แสนสวยงาม ขึ้นอยู่บริเวณโดยรอบ เสร็จแล้วก็ลงไปนอน เจ้าเด็กน้อยค่อยๆแอบคลานเข้าไปในโพรงไม้ โอ้โห ว้าว นี่มันสวยสุดๆไปเลย มีดอกไม้ มีผีเสื้อสีขาวเยอะแยะเต็มไปหมด เขาดีใจมากๆ คิดว่าพ่อต้องซ่อนความรักไว้ในนี้แน่ๆ จึงรีบหาทันที แต่แล้วขามันดันทะลุลงไปในต้นไม้ พอลองส่องดู มันเป็นโครงกระดูกของแม่ที่ถูกเก็บไว้ในโลงศพนั่นเองครับ จู่ๆแม่ก็โผล่มาได้จังหวะพอดี เขาถามว่าทำไมผมไม่เห็นความรักของพ่อเลย ความรักของพ่ออยู่ที่ไหนฮะ แม่ไม่รู้จะตอบลูกยังไง เพราะว่าพูดไม่ได้ เธอจึงพาลูกชายย้อนเวลากลับไปในอดีต แม่กับพ่อวางแผนมาสร้างบ้านด้วยกันในป่าครับ และเธอกำลังท้องแก่ ไม่กี่วันต่อมา แม่ได้ให้กำเนิดลูกชาย แต่เธอไม่มีโอกาสที่จะได้เห็นหน้าลูก พ่อเสียใจมากๆ ร้องไห้ด้วยความเจ็บปวดทรมาน เมื่อคนรักได้จากไปอย่างไม่มีวันกลับ เขาคิดว่าเป็นเพราะไอ้พายุฝนที่ทำให้เมียต้องมาตาย จึงเอาลูกชายไปซ่อนไว้ในโพรงต้นไม้ เหมือนที่เราได้เห็นในตอนแรกครับ เจ้าเด็กน้อยสงสัยว่าทำไมพ่อไม่พาแม่ไปหาหมอล่ะ หมอรักษาแม่ได้นะ แม่เลยพาย้อนกลับมาในอดีตอีกครั้ง พ่อตากับแม่ยาย ไม่อยากให้ทั้งสองยุ่งเกี่ยวกันกะจะยิงให้ไส้แตกไปเลย มันเลยทำให้พ่อของเธอถูกไฟไหม้ตายซะเอง ทั้งสองจึงวิ่งหนีเข้ามาอยู่ในป่า และสัญญาว่าจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันที่นี่ครับ ทันใดนั้นเองพ่อก็ได้ตื่นขึ้น ถามว่าแกมาทำอะไรตรงนี้ ไอเด็กบ้า ผมเห็นแม่ ผมได้ยินพ่อคุยกับผมตอนอยู่ในท้องแม่ แม่มาหาผมจริงๆ พ่อจึงบอกให้ลูกชายพาพ่อไปหาแม่เดี๋ยวนี้ พ่ออยากเจอแม่ สองพ่อลูกนั่งรอแม่ด้วยกัน ไม่นานเธอก็มาให้เห็นจริงๆ ลูกชายตะโกนบอกว่าแม่อยู่ตรงนั้นไง พ่อคิดถึงแม่สุดหัวใจ รีบวิ่งเข้าไปกอด แต่มันเป็นเพียงแค่ต้นไม้ มีเพียงเจ้าเด็กน้อยเท่านั้นที่มองเห็นคนเดียว พ่อจึงชวนลูกชายไปตามหาแม่ที่อื่นต่อ ซึ่งตอนนี้สภาพอากาศหนาวเย็นสุดๆ พ่อเริ่มไม่ไหวแล้วครับ หมดแรงที่จะเดินต่อ เจ้าเด็กน้อยจึงต้องแบกพ่อกลับบ้านด้วยความทุลักทุเล คราวนี้หนักยิ่งกว่าเดิม พ่อเป็นไข้กินข้าวไม่ได้ นอนป่วยอยู่บนเตียง เจ้าเด็กน้อยไม่รู้จะทำยังไง ได้แต่นึกถึงมานง เขาจึงปีนต้นไม้ขึ้นไปตะโกนเรียกชื่อเธอ แต่อยู่ไกลกันขนาดนี้มันจะได้ยินไหมเนี่ย ไม่นานอีกาที่เจ้าเด็กน้อยช่วยชีวิตไว้ได้บินมาหา เขาเลยสั่งให้มันเอาผ้าเช็ดหน้าผืนนี้ ไปส่งในเมืองให้เธอที ไปตะโกนเรียกชื่อคุณหมอกับมานงนะ แล้วห้ามดึงออกเด็ดขาด อีกาบินเข้าไปในเมือง เรียกชื่อคุณหมอกับมานง แถมพาเพื่อนๆไปช่วยด้วย จากนั้นมานงได้รับผ้าเช็ดหน้าจากอีกา และสงสัยว่ามันต้องเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าเด็กน้อยแน่ๆ เธอเลยวิ่งตามมันเข้าไปในป่าลึก จนพบกับบ้านของเจ้าเด็กน้อยจริงๆ ทั้งสองดีใจมากๆที่ได้เจอกันอีก เขาพาเธอเดินเข้ามาหาพ่อ บอกว่าพ่อขยับตัวไม่ได้ ลืมตาไม่ได้ด้วย มานงจึงเอาผ้าชุบน้ำมาเช็ดลดไข้เผื่ออาการจะดีขึ้น แต่พ่อคิดว่าเธอจะมาขโมยลูกชายไป ทำให้เขาโกรธสุดๆ โยนข้าวของใส่ มันเลยทำให้เกิดไฟไหม้ขึ้นทันที แต่พ่อก็ไม่ยอมหยุด จนลูกชายต้องมาห้าม บอกว่าพ่ออย่าทำแบบนี้เลย อยู่ๆภาพความทรงจำเก่าๆย้อนกลับมาอีกครั้ง พอได้สติขึ้นมา และสั่งให้ลูกชายรีบวิ่งหนีไป เพื่อให้เด็กทั้งสองมีชีวิตอยู่ต่อ เจ้าเด็กน้อยกับมานงจำใจต้องวิ่งเหนียวมา เพียงแค่ไม่ถึงนาทีบ้านทั้งหลังก็ถล่มลง เหลือไว้แค่เพียงเถ้าถ่าน พ่อของเจ้าเด็กน้อยได้กลายเป็นวิญญาณ และมาอยู่กับแม่ ความรักของทั้งสองยังคงเหมือนเดิม พ่อโอบกอดลูกชายด้วยความรักเช่นกัน ส่วนมานงก็ไม่ธรรมดา เธอสามารถมองเห็นวิญญาณได้เหมือนกับเจ้าเด็กน้อยซะด้วย จากนั้นพ่อส่งลูกชายให้ไปอยู่กับมานง ไปอยู่ที่ที่มีความเจริญ ไปอยู่กับคนที่จะดูแลลูกได้อย่างดี ลูกชายบอกลาพ่อกับแม่ และให้สัญญาว่า ผมจะกลับมาหาใหม่นะ จบกันไปแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้าง ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อด้วยนะครับ